สวัสดีครับก็ผม พี เอส Gamer นะฮะนี่ผมจะมาสุ่มรถกันครับ มันจะมีรถสปาร์ต้าแต่มันสุ่มในเกมไม่ได้นะต้องไปสุ่มหน้าเว็บโอเคเราจะตัดภาพไปที่หน้าเว็บอย่างรวดเร็วทันใจโอเคมาแล้วนะฮะหน้าเว็บ เราจะมาสุ่มกันตอนนี้มันก็ได้ขึ้นหน้าเว็บไปเรียบร้อย ผมเติมไปสุ่มได้สิบห้าครั้งเอ้ยสิบครั้งครั้งละสิบห้า สิบห้าบาทอะ ถ้าสมมติเราได้โค้ดเนี้ยในกลุ่มเขาขายกันตั้งพันหนึ่งเลยนะกาเบี้ยนขายสองร้อยแต่กาเบี้ยนถ้าได้มาผมกดใช้เลยเพราะผมมีไฟท้ายอยู่ เอานะ สิบห้าครั้งเท่านั้นต้องกดตรงนี้ได้ใช่ไหม จัดไป ครั้งแรก ครั้งแรกได้ไรครับ
ได้เงิน
ครั้งแรกได้ได้สัตว์ได้เงินจริงด้วยได้แสนหนึ่ง ครั้งแรกได้ตังค์ ไอ้มีสูตรมีสูตรอะไรในการเปิดปะ เพื่อนรัก
ไม่มี
ผมบอกมาสัก
ไอ้เหี้ยมันกล่องเกลือที่ว่าดีเหี้ยเงินเยอะขนาดนี้
ก็ไม่แน่นะกูเห็นคนเขาเปิดกันได้เยอะอะ เมื่อกี้ในกลุ่มแม่งในกลุ่มมันมีคนขิงอะเติมไปร้อยเดียวเองได้มาตั้งสองโค้ด
ได้เงินเยอะใช่ปะล่ะ
ไอสัตว์ เอางี้กูจะนับหนึ่งถึงห้าแล้วกูจะกด หนึ่ง สองกูกดไปก่อนแล้วที่กดทีเผลอ ตอนนี้ระบบมันกำลังงงเว้ยไอ้เหี้ยตกลงไอ้ที่ที่มันหลอกกูหรือเปล่าวะประมาณนี้ ไอ้เหี้ยได้แสนห้าวะ ไอ้ไอ้มาสักสูตรดิเพื่อน
เหี้ยเปิดเพลงอ่ะ
โอเคไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ไอ้สัตว์ เอาเป็นกดมุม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 ซ้ายบนแล้วกัน อ่ามุมซ้ายบน เป็นทริคเป็นทริค เอ้ยมีโอกาสได้นะ เอ้ย ห่วย ห้าหมื่น เจ๊งกว่าเดิมอีก
อยาก
ไอ้สัตว์ มีสูตรไหมไอ้เร็วมาสักสูตรดิ
กดไปไอ้สัส
กดไปเหอะไอ้สัตว์นั่นเอากดไป คนมันจะได้มันก็ได้วะจริงไม่อยู่ที่ทรงที่สูตรจริงต้องเลยแบบจริง เฮ้ยได้จริงวะไอ้ เออคุยเอ้ย
ได้เงิน
โหกูถามจริง เมื่อกี้มันไม่ได้ได้ไงวะ หัวร้อนเลยหัวร้อนเนี่ย very hot เฮ้ยเฮ้ยได้วะไอ้ วู้ฮู้กาเบรียนกาเบรียน
ใช่ไหมน้ำมี
สองร้อยบาทน่าไปขายแต่กูไม่ขายกูจะเติมกูบอกแล้วกูสัญญาไว้แล้ว เชี่ยกูได้ไปไงไอ้ กูไม่คือสุดยอด ไปเหลืออีก โหไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรมันจะดวงดีขนาดนั้นวะน่ะ โอ้โหอันนี้ไม่ได้ โอ้โหกูได้กาเบี้ยนมันหนึ่งคอร์สไอ้ ไอ้สัตว์ สบายแล้วกูกูไม่เอาเลยละกูไม่ต้องการอะไรละ แค่นี้กูก็รู้สึกว่ากูคุ้มแล้ว
เจ๋ง
อุ้ยได้เงินห้าล้านเนี่ยไอ้ไอ้สัตว์
เอาไปด้วย
โอ้โห ลอยตัวสัตว์ตอนนี้กูกูลอยตัวสัตว์
ไม่ไม่เรา เราตรงไหน
ที่ไอ้เครื่องกูห่วงตากผ้าอยู่ โอ้โห อะไรมันจะคุ้มขนาดนี้วะหรือกูเอาเงินเอ็มไปขายละ
ได้ห้าล้านเลย
สุ่มต่อ เออได้ห้าล้านเท่ากับร้อยกว่าบาทก็คุ้มแล้วเนี่ยได้โค้ดกาเบี้ยอีกสองร้อยเอาไปขาย
เออ
เอ้ยกูบอกกูจะเติมนี่หว่าใช่กูเติมกูไม่ขาย แล้วก็สุ่มได้อีกสองครั้ง ตอนนี้มีเงินหกล้านแล้วอะ เหี้ยถ้าเป็นเงินจริงอะ เฮ้ยทำไมสองสามครั้งหลังๆนี้กูไม่ได้ที่เลยเลยวะ ครั้งสุดท้ายกาเบี้ยอีกสักโคนิส
ไม่หมดแล้วไงเมื่อกี้
กูอยากลองไปโพสต์ขายว่าเขาขายได้จริงเปล่า
เมื่อกี้กูหมดแล้ว
ได้เลยโอ้ได้เงินแปดหมื่นว่ะจบจัดเลย โอเคได้มาหกล้านว่ะไอ้ หกล้านนี้ผมขอไปสุ่มคุ้มดิ
ถือว่าคุ้ม
เดี๋ยวผมจะไปสุ่มอย่างอื่นเดี๋ยวผมลองเข้าไปเอาโค้ดกาเบียนเติมโค้ดกาเบียน
มันหลวมหรือไงไม่รู้
เติมไปตั้งสองร้อยบาทอุ้ยรถสวยเนี่ย รถสวยเนี่ย นี่ไฟท้ายที่ได้มาเมื่อกี้ ที่ถามจริงสวยตรงไหนเนี่ย
ไว้เหรอ
เชเปิดประทุนสี่หมื่น หรือ ถาวรเท่าไหร่ แสนเดียว หรือ แต่งอยู่แล้วนะ ที่แต่งนี้บวกเยอะ ทำไมมันไม่แพงเลยวะ ซื้อไม่หมด ไม่แพงก็เหี้ยแล้ว เดี๋ยวที่แต่งได้มาซื้อแล้ว ซื้อเครื่อง เครื่องแม่งเจ็ดล้านเลยไม่มีตังค์ Body Part Accessory Shop ซื้อแต่งสีกัน
เออ มึงก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดี
เอารถสีอะไรดีวะไอ้ สีดำหรือสีแดงดีวะ ไม่มีผลตอบรับ
แอร์มันต้องปีนมา
ไปเลือกเองก็ได้
ไอ้นิ่งมันต้องปีน
สีแดงดีวะ สีแดงแรงสามเท่า ไม่เป็นไร รถที่จะ ที่จะไปเปิดชุดแต่งกาเบี้ย ชิวที่ ที่ที่กับชาวบ้านเขาอะ เรามีไฟท้ายแล้วหนึ่งอัน ที่เหลืออะไรก็ได้เพราะกูมีรถแหละ สุดยอดปะ
แต่งรถอย่างเดียวไม่แรง
แย่จังเสียได้ไปแล้วที่ได้ของสามบริษัทกูก็เสียห้าแสนฟรีๆเลยเลย คือกูอยากได้ชุดแต่งที่ไม่แบบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ของตามเนี่ย มีกลุ่มให้หมดจริงไม่ได้ละกูเอาเงินไปเผา เหี้ยได้อะไรเนี่ย เฮ้ยหลังคาวะ โพลิส ไม่ต้องการกระจอกกระจอกมาก วงล้อมันหมุนเร็วเลยปะ อะไรวะ กูจะได้ที่กูต้องการปะ
ไม่มีกล่องอื่นเลยเหรอวะ
อืม เออนั่นดิไม่มีเลยเลย อุ้ยอยากได้ปีกนี่เนี่ย น่าคงเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดเลยกูว่า ได้แต่ตังค์เหรอไปทำอะไรเอ้ยได้สปอยเลอร์หน้าว่ะ สวย มีราคามีราคา เดี๋ยวมองให้หมด โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วได้ไปทะเบียนซ้ำ เงินกูหายอีกห้าแสน ทำไมกูเริ่มพูดแล้วยิ่งพูดยิ่งเสียงหนึ่ง นี่มันเท่กว่าใครเขามันเท่กว่าชาวบ้านเขา เดี๋ยวเกมได้ไฟหน้าเอาคือไฟหน้า ถาวรเลยหนึ่งสปอยเลอร์หลัง ถาวรไปสามแสนสปอยเลอร์หน้าถาวรไปสามแสน กระโปรงหน้าห้าแสน นี่หมดตูดกูหมดตูดแล้ว ห้าแสน หลังคาซื้อไม่ได้ซื้อใช่ไหม ห้าแสนหกโอเคเงินไม่พอกูซื้อ สามสิบวันเจ็ดหมื่น โอเคเงินกูได้หมดแล้วเรียบร้อย
<laughs>
หมดจริงเลยเนี่ย แต่งครบชุด บวก status บานเลย มันปิดมาได้เลย ได้สปอยเลอร์หน้ามา ยิงได้กาเบี้ยนมานี่ก็ mission complete หายเลยแค่คันละตั้งห้าร้อย โอเคฮะคลิปนี้คงจบแค่นี้แหละฮะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ bye